คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปีนะจ๊ะวัยรุ่น
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะมิสเตอร์บีบิกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปสู่ความรุ่งโรจน์ของ Gladiator นะครับ มา สำหรับเกมนี้นะ ตัวคูณต่ำสุดจะเป็นเลข 9 นะครับ และตัวคูณสูงสุดจะเป็นนักรบโรมันนะครับ วันนี้ผมมีทุนเพียง 500 เท่านั้นนะครับ ผมจะเล่น bet 10นะ มา 10 ทีเลย ลุย เอาละ อ้อแล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับ scatter นะครับจะเข้าเพียง 3 ตัวเท่านั้นนะครับวัยรุ่น มาวันนี้จะเข้าให้ผมชื่นใจหรือเปล่า มา scatter จะเข้าไหมครับ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ไม่เข้านะ แต่วายเข้าแถว 3 นะครับ มาอ๋อแล้วก็เกมนี้นะครับวัยรุ่นตัวคูณนะครับ จะเพิ่มให้เราด้วยนะครับ สมมุติถ้าตัวแรกนะ ลงมาเพียงเลข 5 ตัวเดียวนะครับ ก็จะคูณไปกับเงินรางวัลที่เราได้นะ แต่ถ้าขึ้นมา 2 ตัว ตัวคูณนะครับจะเพิ่มรวมกันนะ แล้วก็จะบวกไปในเงินรางวัลของเรานะครับ มา let's go ลุยกันต่อกับ bet 10นะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะแตกเท่าไหร่นะวัยรุ่น ผมตั้งเป้าไว้ที่ 1,500 นะครับ วันนี้ มาให้ชื่นใจสักทีหนึ่ง สวยจะมาหรือเปล่าครับ เอาเข้าอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ มาโอ้โหลงมา 2 ตัวเองนะ ไม่เป็นไรปะ ดีมาก เอาคูณ2แล้ว ได้อยู่ได้อยู่นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ สร้างเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะวัยรุ่น มา วันนี้นะครับ ตั้งเป้าไว้ที่ 1,500 บาทนะ มาดูกันต่อ ไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่รีบนะวันนี้ แม่ไม่บวกไม่ว่านะ กลัวไม่มีคลิปให้เพื่อนๆดูมากกว่านะครับ ดีมาก ไปด้วย ดี เอาละ มาเกมนี้มีซื้อฟีเจอร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ มา เอาเต็มหน้า มาแล้วนะครับ คูณไปอีก 2 ตัวนี้เท่ากับคูณ 10 นะครับ เอ้า มีตัว Y ตรงกลางอีก คูณมาอีก 2 คูณอีก 2 นะครับวัยรุ่น 420 บาทนะ มา ผมลองซื้อ free spin สักทีหนึ่งดีกว่ามั้ง bet 10ซื้อ free spin เลย มา ขอสวยๆนะ ดีมาก เข้าแล้วนะครับตอนนี้ ดี หมุน free spin 10 ครั้งนะครับ มาเริ่มเลย เอาละ มานะครับ วันนี้นะครับ จะลบชนะหรือเปล่านะ มาดูกันนะ แม่แถว2โลไม่เข้านะครับ ไป ดีมาก ดีมาก ขออีกทีนึง เอแถว3ไม่เข้า แม่ ไม่เป็นไรนะ เหลือ free spin อยู่อีก7ทีนะ จะรอดหรือจะร่วง เอามาดิ มาดิ มาดิ ขออีกทีนึง มา ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะวัยรุ่น มาอีก ขออีก ขออีกเรื่อยๆ10แถวแรกจะเข้าหรือเปล่า เต็มหน้าเลยนะ10เข้าเนี่ย10 10แม่ไม่เข้า คูณ18ไปก่อนนะ มา315 บาทไม่เป็นไร ขอสวยๆ ขอสวยๆสักรอบนึงจะท้ายพายุหรือเปล่า มา ขอสักที ทีสุดท้าย มา ทีสุดท้าย เอาคูณ20ทีสุดท้ายขอเหอะ เอาได้อยู่ มาลงไปอีกที ดี มา แม่ไม่มานะ รอบสุดท้ายจบตรงที่คูณ25นะครับ เงินรางวัล400 บาทนะครับ เอา ดีมากนะครับ ถือว่าได้กำไรมาอยู่นะในการซื้อฟีเจอร์นะครับ เอาล่ะสำหรับเกมนี้นะ ผมว่าได้ 1,300 ผมพอใจแล้วนะครับ ถึงไม่ตรงเป้าไม่เป็นไรนะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมิสเตอร์บีฟขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ